โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในวันที่ 19 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็เป็นการขึ้นสัปดาห์ใหม่ เราก็มาทายกันวันต่อวันกันดีกว่า เรามาดูกันว่า วันนี้สิ่งที่แต่ละคนนั้นที่เกิดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ แต่ละคนจะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้าง เราก็มารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ เรามาเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์กันก่อนดีกว่า สิ่งที่คนเกิดวันอาทิตย์จะเจอนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการละทิ้งอะไรต่างๆที่เป็นความรู้สึกเดิมๆของเราเองไป ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่เรากำลังจะไปค้นหาใหม่นั้น มันก็ไม่แน่นอนหรอกว่ามันจะดีหรือไม่ดีกับเรา แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะพบเจออะไรก็ได้ที่มันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเจอตอนนี้ นั่นก็อาจจะดีกับเราก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่แน่นอนนั้นคือการเปลี่ยนแปลง แต่ มันไม่ได้แน่นอนว่าจะดีต่อเราเสมอไปนั่นเอง เรามาดูคนที่เกิดวันจันทร์กันต่อละกันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันจันทร์จะเจอนั้น เป็นเรื่องราวของการรักษาสมดุลของเรื่องสองเรื่องของสองสิ่งอะไรต่างๆที่มีสองอย่าง เพื่อให้มันอยู่ตรงกลางให้ได้ การละทิ้งอะไรไป การสูญเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อไปคว้าอีกสิ่งหนึ่งไว้อย่างเดียวนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ดีอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามถ้าหากว่าเรารักษาสิ่งที่มันควรจะต้องรักษาไว้ได้ทั้งสองอย่าง มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด อย่างน้อยถ้าหากว่าเราจะสูญเสียก็ให้มันสูญเสียในช่วงเวลาที่เหมาะสมกว่านี้จะดีกว่านะครับ ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันอังคารกันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันอังคารจะเจอนั้น เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการออกไปเผชิญหน้ากับอุปสรรค การออกไปต่อสู้ การออกไป เผชิญกับสิ่งที่เราควรจะต้องเจอ นั่นก็จะเป็นสิ่งที่ดี บางช่วงเวลาการมีปัญหาอุปสรรคเราก็ควรจะหลบเลี่ยงหลีกหนี ในช่วงเวลาที่เหมาะสม แต่ช่วงเวลานี้นั้นการไปพบเจอจะเป็นเรื่องราวที่ดีกว่า มันจะเป็นช่วงเวลาที่ จริงๆแล้วปัญหาอาจจะไม่ได้ยากมากมายอะไรขนาดนั้น แต่จำเป็นจะต้องใช้ความกล้าที่มากพอในการที่จะเผชิญกับมันมากกว่านั่นเอง ต่อมาเป็นเรื่องราวของคนที่เกิด วันพุธนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันพุธจะเจอนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การริเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างที่จะต้องเป็นการเริ่มจริงๆ แน่นอนว่าสิ่งนี้มันจะมา เมื่อเราคิดอะไรไว้ แล้ว แล้วก็ถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เราควรจะต้องลงมือทำพอดี มันก็จะบอกว่า เรานั้นควรจะต้องลงมือทำได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องรีรอต่ออะไรแล้ว ทุกอย่างจะเข้า ช่วงของมันในเวลาที่เหมาะสม มันจะมาสนับสนุนเรา สิ่งที่เราทำมันก็จะประสบความสำเร็จได้ถ้าหากเราทำตอนนี้นั่นเอง ต่อมาเป็นเรื่องราวของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันพฤหัสจะเจอนั้น เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ การควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี การควบคุมอารมณ์ตัวเองนั้น สิ่งที่มันน่าเตือน เป็นเพราะว่าช่วงเวลานี้มันจะพบเจอเรื่องราวอะไรที่มากมาย และถ้าหากเราปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆไม่ทัน เราก็อาจจะเกิดความผิดหวัง เกิดความ น่าฉุนเฉียว น่าโมโหขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การปรับตัวก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือ การทำตัวเป็นสายน้ำที่เยือกเย็น ไหลไปตามสถานการณ์นั้นๆให้ได้ ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันศุกร์กันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันศุกร์จะเจอนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการ ละทิ้ง สิ่งต่างๆให้ไปตามทางของเขา เรียกได้ว่ามันถึงช่วงเวลาแห่งการแยกทางกันระหว่าง เรากับสิ่งที่เคยอยู่กับเรามานาน คือการตั้งตัวของเราเนี่ย บางครั้งมันก็ทำให้เราพบเจอสิ่งใหม่ แต่การที่จะพบเจอสิ่งใหม่นั้นเราก็ต้องละทิ้งสิ่งเก่าๆไปก่อน เรื่องบางเรื่องมันก็มาพร้อมกับเราได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อะไรที่เรารู้สึกเหมือนว่าเราจะเสียไป บางครั้งเราก็ควรจะต้องทิ้งมันไปจริงๆ เพราะว่ามันไม่ใช่เส้นทางของเรานั่นเอง และสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ สิ่งที่คนเกิดวันเสาร์จะเจอนั้น เป็นเรื่องราวของการตัดสินใจ เพื่อให้หลุดพ้นจากสถานการณ์ที่น่าลำบากน่าเป็นห่วง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ การตัดสินใจที่เฉียบขาดจะทำให้เราไปสู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องดีกว่าเดิม เพราะว่าหน้าที่เดิมที่อยู่นี้เนี่ยมันเป็นสถานที่แห่งปัญหาสถานที่อุปสรรค หรือเรื่องอะไรต่างๆที่เราต้องการจะหนีมาจากจุดนั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดสินใจ และลงมือทำลงมือหนีออกไปให้ไกลในทันที เราจะจัดการกับปัญหาอุปสรรคที่เราเผชิญอยู่ได้นั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ทายกันวันต่อวันประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2564 นะครับ แต่ละคนเจอเรื่องราวอะไรกันบ้าง ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเล่ากันไว้ได้ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ สุดท้ายแต่ละคนก็ ขอฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีสติ พร้อมทั้งกด Like กด Share กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์เอาไว้นะครับ จะได้มารับฟังคำพยากรณ์กันในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับ ทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ